เมื่อละครับ โอ้ย ลูกน้องมาเต็มเลย มามาแม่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  กลับกลับบ้านเด้อ มามาแม่แม่แม่มา มาเร็วเร็วเร็ว กลับเมื่อ กลับพ่อ มาหน้ากับแม่มานำ มาไว้มาไว้ แม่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 แล้วเด้อ มามามาเมื่อมาเมื่อแม่มามามาขวบสะพานมา เหลือแล้ว มามาไผป้าได้ก่อนมา เอาเร็ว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  เอาเมื่อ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  ตกน้ำได้ตกน้ำได้มาเร็วเร็ว ก็ขอสิมหาเริ่มเหลืองแล้วครับ ที่ได้เกี่ยวของเป็นแล้วเนี่ย ย่างก่อนย่างก่อน มาไว้เด้อมาไว้เด้อ นี่ครับ มีแมวเป็นหมู่แล้วเนี่ย ขอสิมหากำลังเหลืองเหลืองแล้วครับ เด้อเด้อ มาไว้ไว้ นะครับขอขอสิบห้า เริ่มสุก เริ่มเหลือง หนึ่งศูนย์ห้าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า กำลังตอกออกร่วงกันสอดกันหมดแล้วครับ แต่ผลมาลมมา ลมระเนระนาด เขาสูงแห้ง ปีเนี่ย งามเกินครับผม นะครับ ก็ขอสิมหาได้ผลอยู่ปีเนี่ย คือพอดี แลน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  เออไปเด็กก่อน ไปไปไป ก่อนยังก่อนยังก่อน อันนี้ข้าวเหนียวครับผมเนี่ย ข้าวเหนียวกระสุกละ จะกินข้าวใหม่แล้ว ครับมองนี่เอาดินขึ้นไปถมทีครับผมมันเลิกก็เลยใส่เขา หนึ่งเขาดอกหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับผม โอ้ยหล่มหล่ม หมดครับผม ที่มองนี่มันลุบครับ มันเลิก นี่ครับขอขอสิบห้าข้าวเหนียวก็เหลืองอลามแล้วครับ งามแท้ปีนี้เขางามแท้ แต่สิลมถึงหมดแล้วครับ อัดถึงหมดแล้วเนี่ย มันเป็นเขาวานครับ เลยหนา ข้าวเหนียวครับผม จะกินข้าวไหมล่ะ ผลงดผลถ้าตกก็ได้ เกี่ยวละครับ นี่ครับ หนึ่งศูนย์ห้า ลมระเนระนาดเอาดินขึ้นไปถมที่หน้าบ้านเลยครับผม ครับข้าวเหนียว เป็นไดนอกข้าวบ้านพี่น้อง ลมขึ้นแบบนี้ป่ะครับ ทักทายมาได้เด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ YouTube ของช่องบุญเรือง ไชโย สุดท้ายก็คงมีแค่นี้แหละครับ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม